สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ วันนี้ที่พามาดูที่เปล่านะครับ พิกัดอยู่หาดเจ้าหลาวจันทบุรีนะครับ แปลงนี้เนื้อที่2ไร่83ตารางวานะครับ ติดทางสาธารณะนะครับ น้ำไฟถึงนะครับ ทางเส้นนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านเรือนเคียงนะครับ เป็นเส้นคู่ขนานกับเส้นชายหาดเจ้าหลาวนะครับผม เข้าไปไม่ไกลนะครับ ก็ถึงชายหาดแล้วใกล้กับชายทะเลมากนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับเป็นที่เชิญเนินนะครับ ซึ่งด้านหลังเป็นเขานะครับ มองแล้วนะครับ เหมาะแก่การทำบ้านพักนะครับผมหรือว่ารีสอร์ทนะครับ ได้นะครับโฮมสเตย์ได้นะครับ ติดทางเลยนะครับ ดินแถวนี้ดีนะครับผมดินแถวนี้สามารถทำการเกษตรปลูกทุเรียนทำสวนผลไม้ได้นะครับ เอกสารโฉนดนะครับ เนื้อที่2ไร่83ตารางวา ราคาขายอยู่ที่5 ล้าน 5นะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับผม ด้านหลังเป็นเขานะครับ อากาศดีมากแล้วก็มีเพื่อนบ้านเรือนเคียงนะครับ ไม่เปี่ยวนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0956689895 นะครับ ติดต่อมาได้ที่ทีนะครับ สวัสดีครับ